สวัสดีครับผม LK Auto นะผมวันนี้รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับงานติดตั้งไฟ ท้ายนะครับตัว Legender 2021 ใหม่นะครับ ตัวนี้ติดตั้งใน Fortuner TRD 1 นะครับผม พร้อมกับชุดสายแบบตรงรุ่นนะฮะไม่ต้องตัดต่อสายนะครับผมเป็น Y socket นะครับผมสามารถที่จะเสียบได้เลยนะครับผมตัวนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ sequential light นะฮะที่เป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวไฟหรี่แบบ light guiding นะฮะอันนี้นะครับผม ขอบไฟนะฮะเพิ่มมิติของตัวไฟให้ดู เข้มสวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยขอบไฟสีดำเงานะครับผม รับกับตัว คิ้วท้ายสีดำเงาอย่างลงตัวนะครับผม หล่อๆกันเลยทีเดียวนะฮะท่านใดสนใจที่จะติดตั้งก็สามารถที่จะเข้ามาติดได้เลยนะฮะตั้งแต่ Fortuner ตั้งแต่ปี 2015 นะครับผมจนถึงปัจจุบันนะฮะรวมถึงตัว MC ด้วยนะฮะก็สามารถที่จะเข้ามาติดตั้งไฟท้ายตัว Sequential Light แบบนี้ได้เลยนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม LK ของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ